โอเค คลิปนี้อยู่กับ Fernando Torres ร่างเชลซีนะครับไอดีญี่ปุ่นเท่านั้นถึงจะได้เล่นนะครับ ไม่ใช่ทุกใครทุกคนที่จะได้เล่นนะครับ โอเค ก็เราก็ไปหามาจนได้เล่นนะครับ เราจะมาลองเล่นกันว่าจะโหดแค่ไหนสำหรับร่างนี้ ผมเสียดายค่าพลังน้อยไปหน่อยนะ จบสกอร์ 95 แล้วก็ความเร็วก็ไม่ได้แย่นะฮะ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้เด่นไปทางใดทางหนึ่งเนาะ แต่จบสกอร์นี่คือสุดเหมือนกันนะ โอเค เราก็เล่นในอีเวนต์สเปนเนาะ อีเวนต์ทีมชาตินะครับกับทีมแบบนี้นะฮะ ดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะตอนนี้เราจะได้ยิงหรือเปล่าเกมนี้ โอเค ดูฝ่ายตรงข้ามหน่อยเราเป็นข้ามเป็นทีมอะไรเนี่ย อังกฤษ โอเค มาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะโหดแค่ไหนสำหรับ Fernando Torres ของเรา ไปลุยกันเลยครับ ไป โอเคครับ คราวนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Fernando Torres นะไม่จะพูดเฟอร์รานตอเรสอย่างเดียวเลย <laughs> ชินนะปกติเล่นเฟอร์รานตอเรสไม่ค่อยเล่น Fernando Torres เท่าไหร่เนาะ มา Fernando Torres เคลียร์มาครับไม่กับมิเกลเมเรโนนะมาที่อุ้ยทำไมมันเป็นลูกโด่งอะวะนะ แล้วก็บรรทูลูกนี้ไม่ได้ฮะเอาแล้วเอ้ยล้ำหน้า เอ้ยอ้าวเรียบร้อยไม่น่าเลย อันนี้ก็วิ่งล้ำหน้าไม่ลงมาเลยนะ ในแกวิ่งลงมาช้ามากนะครับ เสียดายเสียดายล้ำหน้าไปฮะลูกนี้ โอ้โหแย่เลยนะ โอกาสได้โอกาสยิงแล้ว แต่แกหาช่องค่อนข้างดีนะผมว่า เสียดายค่าพลังน้อยไปหน่อยนะ101เอ้ย102อะบวกบูทใส่บูทเพิ่มกันไป102เฮ้ย อุ้ยเกือบโดน เฉยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน ท็อปบอลหน่อย เรียบร้อยฮะ อะไรวะเนี่ย โดนง่ายเกินโอ้โหจูเบลลิงแฮม เอาเรื่องว่ะมันกดหลอดม่วงใส่ผมมาคนดู ตู้เดียวหายเลยนะ โอเคไม่เป็นไรเราเอาคืนได้นะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมเล่นตัวเนี้ย ผมก็ได้มาผมก็ยังไม่เล่นเลยนะแล้วก็มันอัดเล่นพร้อมโอ้ยทำไมมัน ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข่งอยู่นะเนี่ยคือแข่งใช้ได้เนี่ย แข่งใช้ได้ว่ะแข่งใช้ได้ว่ะ โอเค ไป ไปเลย งัด เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง มา อึ๊บส่งมา ส่งมา ตอเรส กด โอ้โหเซฟมงโอเค เก็บไหม คาบาฮาโอเคไปฮะโอ้โหไม่ได้ปะ โคพาเมอร์ โอ้คาบาฮาสู้โคเมอร์ไม่ได้เหรอ โอเค โอเคออกไปฮะ โหได้โอกาสกดหนึ่งทีนะสำหรับ Fernando Torres ของเรา เพราะว่าน่าจะเป็นสายแบบสายยิงหนักนะตัวนี้ เฮ้ยแต่ว่ามันทำไมกองหลังผมเอ๋ออย่างวะเนี่ยเออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไป ไป ไปครับ นิโควิลเลียไปแล้วกระชากลูกนี้ไปกระชากไปฮะ แล้วตอเรสของเราอยู่ไหน งัดโอ้โห โอเค ตอเรสอยู่ไหนตอเรสมงโอเคโอ้โหเอาว่ะ เฮ้ยหาช่องดีมากนะตัวนี้ นี่โอเค จัดไปก่อน 1 เมตรรู้สึกผมเท่มากเลยนะเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่าทรงผมแกเท่มาก ดูครับลูกนี้โกเวเลียมงัด แล้วโขกเน้นๆเลยฮะลูกนี้ เอาเรื่องว่ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าเกมทรงผมแกเท่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่โอ้ดักเรียบร้อยฮะสวยไปเลยครับเบดี้ แล้วตอโดตอเรสชี้แล้วก็ส่งลูกนี้พลิกนิดหน่อยแล้วก็ยิงโอ้โห โอ้ย เอาจัด พลิกนิดหน่อยแล้วยิงว่ะ หลอดมงหลอดม่วงไม่ต้องนะครับกดคือหายเลยนะ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ2 เม็ดแล้ว ตามทันแล้วว่ะ เจอสวยงามฮะ เอ้ยนี่ชิบหายแล้ว เออเคลียร์โอเค อึ๊บโอเคฮะ ดักสวยตอเรสแล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องอยู่นะ ถึงจะไม่เด่นด้านใดด้านหนึ่งแต่ว่ามันก็ทำได้หลายอย่างนะเลี้ยงบอลพอได้ ความแข็งแกร่งพอมีนะครับความเร็วก็พอใช้ได้นะ แต่จบสกอร์นี่สุดจัดจริงๆนะโอ้ย โอเคไปฮะสวนกลับ หน่อยตอเรสไปฮะ ไปฮะ ไปลูกนี้ ตอเรสโอ้โหอย่าเมาถึงแล้วลูกนี้งัดโมงอีกทีโอ้โห ไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้โหเมื่อกี้แกวิ่งออกมาพอดีไง เสียดายมากครับ เฮ้ยถ้าส่งเลียดๆนี่น่าจะเข้าไปแล้ว เราไปงัดไง แล้วแบบตำแหน่งแกไม่ค่อยดีนะยืนเมื่อกี้ มาไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ตอเรส สวย ไปฮะ ไปฮะ บอลชิ่งไปโอ้โหช้า เอาแล้วลูกนี้โอ้โหช้าช้าเพื่อนช้า สู้ให้สวยตอเรสมา โอเคมาที่ยาเมา ไม่ได้วะ โอ้ย สวยงามชนเลย ชนหมดไม่สนลูกใคร ตอนไกลๆมีตัวหนึ่งโอเคแต่ว่าส่งเบามากนะตอเรส เอ้ยตอเรส โอ้โหโอ้อัดหน้า โอ้โหหมดครึ่งแรกว่ะ นี่ก็จะยิงหลายจังหวะนะแต่ว่าอยากให้แบบตอเรสยิงอะไรเงี้ยจะได้คลิปจะได้สวยๆนะ โอเค 2-1นะตอเรสกดไป2คนเดียวนะครับ ใช้ได้อยู่นะ ดูครับรู้ stamina เหลือแค่เนี้ย stamina หมดไวจังวะ ไม่เป็นไร เอาเต็มเกมนะฮะ ผมปรับมานี่หน่อยกันครึ่งหลังนะจะปรับแท็กติกโค้ดนะให้ ตอเรสไม่ต้องวิ่งลงมาเนาะ มันจะได้ประหยัด เขาเรียกว่าประหยัด stamina ด้วยเนาะแล้วก็ทำให้นักเตะนี่คือหาช่องยิงได้ง่ายขึ้นนะไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ มา โอเคมาครับ วิ่งหลังมาโอเคดักสวยครับ เอ้ยโอ้โห ใจเย็นดิ เอ้ยสวยครับ มา ต่อเรชชิ่งโอ้โห ผมไม่ใส่ skill ให้ตอเรสเลยผมไม่รู้ว่าต้องขาดอะไรบ้างแกนี้น่าจะมีบรรทัดอยู่มั้ง น่าจะมีบรรทัดอยู่นะ เปิดมาลูกนี้ติดครับ เคลียร์ไปฮะ แต่มาเอามี ตอเรสได้หรือเปล่าโอ้ได้สวยครับแต่ว่าไม่ผ่านว่ะ เอาแล้วจูเบลลี่แฮมปล่อยบอล ดานี่โอเค ไปครับลูกนี้หลอดม่วง ไป โอเคหลุดเลยลูกนี้หลุดเลย หลุดชัวร์ลูกนี้เอ๊บ ชาก กระชากเอ้ยกระชากขึงหน่อย เอ้ยส่งผิดตัวได้อยู่ ตอเรส กดโอ้โหติด โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปั้นใหม่ปั้นใหม่ พลิกยิงโอ้โหเอา แตะแล้วก็ปั่นโอ้โหเรียบร้อย เอาเรื่องโคตรคมอ่ะ หลอดม่วงไม่ต้องปั่นไม่ต้องแบบกดธรรมดาเลยนะ เมื่อกี้มันกะจะกดปั่นด้วยแหละแต่ว่า มันไม่โดนนะกดปั่นไม่โดน
The attendance for this match was 71,550.
คือตัวกดแบบ โหคมจัดเลยอะ คมจริง โหแต่ช้าเนาะแต่แบบไม่ได้วิ่งเร็วอะไรขนาดนั้นนะ เอาไม่ใช่สายวิ่งอะมันเป็นสายจบสกอร์นะ โอ้โหติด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  โอเคได้อยู่ ไปฮะโอ้โหติดอีกแล้วดิแคนไร สวยฮะ โอเคเฮ้ยโอ้โหส่งเบาไปหน่อยวะ สวยฮะมาเลยตอเรส ขอระยะนี้ได้ไหม ระยะนี้ได้ไหมโอ้โหช้าติดอย่างเดียวคือช้าเลยต้องไปอัพเพิ่มต้องไปอัพใหม่ ต้องอัพ speed เพิ่มนะผมว่าเนี่ย เฮ้ยเคลียร์ไปก่อน โอ้ย โอ้โหโดนว่ะ เอาใหม่ ไป แต่ว่ารู้สึกว่าแน่นขึ้นนะเนี่ยครึ่งหลังทีมเขาเนี่ย แล้วกองหน้าเราเหนื่อยหมดแล้ว <laughs> กองหน้าเราน่าจะเหนื่อยหมดแล้วนะมันทำให้มันปลุกยากขึ้นนะ กันไว้ก่อนโอ้ยเวลแฮมว่ะ ไม่มีรอบสองหรอกน้องไปอุ้ย สวยฮะ โอ้โหไม่เอาเลย ปึ๊บ โอ้ยไปไหนวะนะ แล้วเขาเปลี่ยนตัวหน่อยนะเพราะว่าน่าจะเหนื่อยหมดแล้วปั้นยากนะตอเรสก็เหลือ stamina นิดหน่อย มีโรดี้ว่ะโรดี้ลงมาแล้วกันนะฮะ โรดี้เป็นสีกลางเป็นกลาง อ๋อแล้วเปลี่ยนไอ้ปีกด้วยเนาะปีกเรามีไหมเนี่ยอ๋อมีตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวปีกเราไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ย อันนี้มาแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวไปเล่นนี่ แล้วก็เป็นกองกลางสักตัวนะฮะ กองกลางอีกสักตัว ไม่มีเลยตัวนี้เนี่ย มา โอเคตัวรุกของเราก็เปลี่ยนเรียบร้อย
Substitution for Spain, number 23,
ไป
Mikel Merino, number 10, number 19,
ขอสักลูกให้ตอเรสหน่อยดิ
number 8,
แต่ว่าตอนนี้แฮตทริกไปแล้วนะคมจัดเลยอ่ะ
number 16. Coming on the field,
นี่ผมเล่นครั้งแรกผมยังอึ้งเลยนะ
5,
ผมเล่นครั้งแรกก็เนี่ย
Rodri,
คมเกินนะ
number 18,
ผมได้กองหน้าแบบนี้มานานแล้วนะจริงๆ
Ferran Torres,
มาตอเรสมาที
number 9, number 22,
่ใครวะมองไม่เห็น
Javier Ruiz,
ฟาเบียนหลุยอ่ะ
number 21,
โอเค
Mikel Oyarzabal.
ตอเรส
Two added minutes has been indicated.
พลิกแล้วก ็ กด ดีแล้วแล้วก็ กดโอ้โหติด โอ้โหหมดเวลาครับตอเรสของเราก็กดแพทริกไปนะฮะ เฮ้ยผมว่าโหดเอาเรื่องนะร่างเนี้ย ถึงจะไม่ได้เร็วมากแต่การหาช่องการจบสกอร์นั่นคือสุดจัด ถ้าใครอยากได้สายความเร็วก็สามารถไปอัพเพิ่มได้แค่เป็น90เนาะสมมติเพราะว่าดันได้ถึง90อยู่แหละ โอเคประมาณนี้สำหรับ Fernando Torres นะผมโอเคคลิปนี้ใครชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยกันนะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม